สวัสดีครับผมกฤษพัฒน์นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำสิ่งที่เรียกว่า ในโลกไป สิ่งที่เรียกว่าขี้นะครับผมก็ ทุกคนรู้จักขี้ใช่ไหม ใช่ไหมมึงรู้จักขี้ไหมเพื่อน
ใช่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 
ขี้มันคืออะไรขี้มันคือสิ่งปฏิ
ขี้มันคือสิ่งปฏิกูลของหมา
ขี้มันคืออาหารทุกอย่างที่เรากินเข้าไปนะ
เดี๋ยว
สาระ
อ๋อ
ขี้มันคืออาหารที่เรากินเข้าไปแล้วก็ไปบดไปย่อยต่างๆจนถึงลำไส้ใหญ่แล้วก็ส่งออกตูดและก็เรียกว่าขี้
เรียกแบบให้มันดีๆหน่อยได้ป่ะเผื่อใครกินข้าวอยู่แม่ง
ใครกินข้าวอยู่มึงก็ปิดไปสิ ง่ายปะล่ะ
แต่ถ้ามันปิดไม่ทันนะ
ก็ไม่ต้องดู ตั้งชื่อคลิปก็บอกแล้วว่าจะทำขี้
โอ้โห
นี่มันใกล้หน้าผมไปหรือเปล่า ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
ไม่ใกล้นะ
โอเคไม่เป็นไร
ถ้าไกลก็ไกล
คือกระบวนการเกิดขี้มันใช้เวลานานและมันยากใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำขี้ด้วย
อืม
นี่
หลังกระดาษ
เขาเรียกว่ากระดาษลังแล้วก็
นิสัยดาบอันเก่าไง
โอเคเดี๋ยว อย่างแรกนะฮะเราจะมาตัดกันเลย แม่งหนาวอ่ะ
โอ้โหอ๋อโห โอ้โห
เราฉีกกันเละๆนะ
มาจุ่มน้ำนะฮะ
ห้องสปอยอีก เดี๋ยวฉีกก่อนเดี๋ยวขอฉีกก่อน ประมาณนี้เลย
แผ่นใหญ่ไปเปล่านึกว่าชุดเกราะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ทำอะไรต่อรู้ไหมเราก็มาฉีกสิเรามาฉีกต่อนะให้มันเป็นเล็กๆเล็กๆแต่นี่เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อนะถ่ายเสร็จเดี๋ยวเราเก็บนะไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งมั่วซั่วเหมือนคนไม่มีพ่อแม่สั่งสอนนะคือยังไงเราต้องมาเก็บกันอยู่แล้ว
โอ้โห
อีกอย่างนึงที่คุณต้องเตรียมนะครับน้ำ
อ๋อ ให้เติมน้ำเดี๋ยวมันดูน้อยจังวะ
ไม่เป็นไรก็ยังเอาไปราดรถมา
อ๋อก็เติมอีกหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใส่ไปเท่านึงก่อนนะคือที่ต้นเหตุการณ์นำคลิปนี้คืออะไรคือไปดูพี่ซิมมาพี่ซิมเทรู้จักปะ พี่ก็เคยทำขี้จากแบบนี้
อยู่เดี๋ยวป่ะ
เดี๋ยวกูจะให้พวกมันแดกขี้นะ
Surprise, motherfucker.
เนี่ยแต่ว่ามันเป็นแกนทิชชู่
มันก็ขี้เนาะ
แต่ว่าเราไม่มีแกนทิชชู่ไงเราต้องเลยใช้กระดาษลังมันก็ได้เหมือนกันแหละแต่มันจะไม่ได้คุณภาพเท่าแกนทิชชู่นะอันนี้มึงเห็นอันนี้ที่กูใส่ไหม ดูนะครับ เราจะใส่ประมาณนี้เราก็โยนทิ้งไปแล้วก็ขยำนะครับขยำให้มันเปียกน้ำ เนี่ยสีจะประมาณนี้มันจะเหมือนขี้เดี๋ยวว่าเราจะแช่ไว้ก่อนนะแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กกว่าเดิมแบบประมาณเนี้ยเล็กๆเล็กๆแบบเนี้ย มันก็คล้ายๆอะไรยังไงไม่รู้อะแต่มันก็ไม่ใช่นะ ดูฮะ เราหั่นชิ้นเล็กๆกว่านี้ คือที่กูชอบมาออกมาถ่ายข้างนอกช่วงนี้คืออะไรรู้ไหมคือกูต้องฝึกความกล้าเว้ยเดี๋ยวจะไปถ่ายวอล์กไงไปเที่ยวแล้วต้องไปเจอคนเยอะ
คือ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวกูไม่กล้ามันจะน่าอายเวน
เผื่อถอยหลังไปเหยียบขี้หมาเนี่ยเอาไงดีวะ
ใจเย็นๆเฮ้ยอย่าถอยอย่าถอยเดี๋ยวเหยียบโอเค
ไม่เหยียบยังไม่ถึงเลยไกล
เสร็จแล้วเราก็รอให้มันชุ่มน้ำแป๊บนึงนะครับผม
ประมาณนี้ครับ ขอดูสีหน่อยดิสีน้ำมันด้วยแหละ
This is a shit.
แต่ก็ยังไม่ปั้นเป็นก้อนต้องเอาออกมาด้วยแล้วค่อยปั้นเป็นก้อนเว้ย
ผมรู้สึกว่าผมคงต้องฉีกกระดาษอีกนิดนึงนะเพราะว่ามันน้อยเกิน
แผ่นใหญ่ไปก็ไม่ได้นะเว้ย
คลิปนี้ไม่มีสาระนะแค่จะมาสอนทำขี้ DIY ไว้แกล้งคนเฉยๆนะ
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
กลิ่นเหม็นมันขี้จริงๆเลยโอมเอ็งลองดมดู
ก็ขี้มันอยู่ตรงนี้เลย
ไม่ใช่เอ็งลองดมดู
เอ้ยแต่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มันมีนิดเดียว
แต่มันมีกลิ่นขี้อยู่นิดนึงนะ
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นไอ้นี้เมื่อกี้แสดงเฉยๆ
แสดง
แสดง
คือต้นเหตุคลิปนี้ก็คือดูจากคลิปพี่ซิมไงแล้วก็มาประยุกต์เล่นเอ็งเห็นในที่ข้าขยำใช่ไหม
เห็น
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำให้มันเร็วขึ้นนะครับเพื่อจะได้ฆ่าเวลา สาระนิดนึง ขี้เนี่ยภาษาไทยเขาเรียกว่าขี้ใช่ไหมหรือว่าอาจจะเรียกว่าอึหรือว่าจะเรียกว่าอุจจาระ
ใช่
นะ
ภาษาญี่ปุ่นนะ
หรือว่าจะเรียกว่าสิ่งปฏิกูล ภาษาอังกฤษของขี้เรียกว่า shit นะครับผม
โอ้ยชิดไหม
yes shit man แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นกับภาษาเกาหลีกูไม่รู้
มึงเอาขยำขึ้นมาแบบเด็ดๆดิเอาขึ้นมาขยำยี่ยี่ยี่
ผมเชื่อว่าเท่านี้น่าจะพอนะเดี๋ยวเราจะมาบิด ให้น้ำมันออกกัน
อยากจะอ้วกว่ะ
นี่มันใช่ไหมเหมือนน้ำขี้อ่ะ
เย้ อี ยา
This is a shit โอเคผมทำขี้เสร็จแล้วก็ ต้องดม
โอ้ยขี้มือ
ไอโอมเอ็งดมดู เสร็จแล้วน้องขี้ก้อนแรกเราจะวางน้องขี้ไว้ตรงนี้เราจะไปแกล้งพี่ออมกัน <laughs> ว่าพี่ออมเขาจะแกล้งพี่ออมกัน <laughs> ว่าพี่ออมเขาจะโกรธกูหรือเปล่ามึง
ก็น่าจะ ว่าเอาของจริงไปดีกว่านะ
โอ้ยมันแรงเกิน
โอ้ แรงไปใช่ไหม
น้ำตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหม็นนะ
กองทำบนมาแล้ว
กูบอกนะว่าไม่ต้องแช่นานเพราะถ้าเกิดแช่นานเนี่ยมันจะเปื่อยแล้วมันจะไม่เหมือนขี้
ขาตั้งกล้องมีไว้ทำอะไรอ่ะ
มันตั้งไม่ได้ดูดิเหมือนไหม เอ้ยนี่คือขี้ฮะขี้กระดาษลังเดี๋ยวจะมาฉีกแล้วก็แช่
อุตส่าห์เอาขาตั้งกล้องออกมาให้แม่งไม่ใช้เฉย
ใช้ไม่เป็น
อ้าวตดแป๊บหยอก
เป็นยูทูบเบอร์มา3 ปีใช้ขาตั้งกล้องไม่เป็นอันนี้ก็โยนทิ้งไปก่อนนะแต่เดี๋ยวเราต้องมาเก็บนะไม่ใช่ว่าเราโยนทิ้งแบบนี้เดี๋ยวพ่อแม่เขาด่าเอาแล้วก็มันไม่ดีด้วยมึงจะบิดอ่ะ มึงจะบิดไหม
เด็กแว้นไอ้เหี้ยเที่ยวหนาพวกเขาไม่ผีไง
โอมใจเย็นออกช่องกู
น่ะ
เด็กๆดูเยอะ
เฟี้ยวมากไงสัส
ไอโอมช่องกู
อ๋อขอโทษนะ
เด็กๆดูเยอะนะเดี๋ยวเขาไปพูดตาม
มันพูดอยู่แล้วแหละดูจากโซกอะ คนดูน่าจะพูดอยู่แล้วแหละ
เด็กกวนตีนแน่ช่องกูไม่มีเด็กดีๆเรามีแต่เด็กกวนตีน ทั้งวันแม่งก็มากวนตีนกูอยู่ใน stream อยู่ในคลิปอยู่ในอะไรต่างๆแต่แม่งเรียกกูลูกพี่อ่ะกูอะไรดีใจ
มันจะบิดอย่างเดียวเลย
<laughs> โอเคเนี่ยเดี๋ยวกูก็จะมาฉีกเล็กๆต่อนะฮะจริงๆอันนี้มันปั้นได้แต่กูไม่ปั้นไง นะครับผม
นี่ก็ขี้ที่เสร็จแล้วก้อนหนึ่ง
ที่แม่ง เหมือนอะไรรู้ไหมแม่งเหมือนขี้เลยที่มันเป็นแผ่นๆนะ <laughs> แล้วมันอยู่ในโถส้วม
อ๋อเลรถขี้
<laughs> เดี๋ยวเลวมากระทืบหน้าเราโอเคเดี๋ยวเราก็บิดนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะปั้นก้อนที่สองนะฮะ ครั้งนี้เป็นขี้ยาวๆ
คุณก็จะเห็นว่า
ขี้ยาวๆ อุ้ยขี้ก้
เหมือน
อนสั้น
ผมว่า รถยนต์น้อยลงนะครับเพราะว่าน้ำมันแพง
โอ้โห กล้าพูดออกช่องนั่นนะ
เดี๋ยวจริงนะ ถ้าไปแล้วถ่ายคลิปเป็นโชว์รวยนะ95เต็มถังแล้ว
เปล่าบ้านผมใช้น้ำมันอาบน้ำ ใช้โซฮอล์อาบน้ำทุกวัน
โอเค
คือเมื่อก่อนที่โชว์เลยนะอวดหมูโชว์รวยไงอวดหมู เดี๋ยวนี้อวดน้ำมันนี้ เศรษฐกิจพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนดำ
นี่แรงระเบิดไปถึงสหรัฐอเมริกาแล้วตอนนี้น้ำมันแพงกว่าเดิมลิตรละ100แน่นอน
ตอนนี้เราได้ขี้แล้วสองก้อนนะดูดิ
อยู่ดีก็ข้ามเรื่องเฉย
มีขี้แบบขี้แข็งแล้วขี้แบบขี้ปานกลางนะเดี๋ยวผมจะไป
เอายาวๆเลย
ต้องใช้เยอะๆดิ
เอา 3ก้อนพอได้ไหม
ได้
เพราะเดี๋ยวแม่งขี้อะไรแม่งโคตรเยอะ
อ่ะเดี๋ยว ผมจะฉีกเพิ่มอันนี้น่าจะเป็นก้อนที่ยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วนะ ชิดเนี่ยในภาษาอังกฤษแปลว่าขี้ซึ่งชิดเป็นคำด่าเหมือนกันนะ ประมาณไอ้เชี่ยเอ้ยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาแช่น้ำ อุ้ยโคตรนี้มันโคตรใหญ่โอม นึงเพราะว่าตอนนี้มันกำลังแบบเพิ่งลงไง
เออตัดได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำเองเดี๋ยวกูตัดต่อเองอุ้ยได้โอ้ หัวมันก็ไม่ยาวเลยโอมเอ้ย
ไอ้ที่เกาะเพดานอะไอ้เกาะข้างๆอะเอามาด้วย
ยี่มัน ขี้คนกินเยอะนะ
เฮ้ยมึงอย่าเรียกว่าขี้บ่อยดีเดี๋ยวคนดูมันจะอ้วกเอาเรียกว่าช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนี่มันไม่เข้าคอนเซ็ปต์ชิปคลิปไง
มันจะได้อร่อย กินแล้วอร่อย
อันนี้มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เฮ้ยมันได้อยู่นะ ถ้ามึงลองคิดดูถ้าเกิดมึงเอาไปใส่ไว้ในคอหาร
อย่าให้เหลือสีขาวๆความรู้สึกเป็นยังไงได้จับมัน
เฮียฉิวง่ายเลย
ปกติเวลาจับมันจะต้องเละเลยนี่ โคตรเหมือนอ่ะ
โอม
เบาเบาเบาอ่ะ
ผมมีแผนแกล้งนี่ถ่ายขี้ผมทำขี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะฝากโอมนะฮะฝากโอม ไปวางในห้องน้ำไม่ให้พ่อแม่รู้ไม่ให้ใครรู้ทั้งนั้น ลับๆแล้วก็เองตั้งกล้องถ่ายด้วยนะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเป็นคนโดนขี้
แกจะครอบครัวกูเลยเหรอ
แกล้งอย่างเงี้ยมึงจะแกล้งพี่ออมยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เห็นไหมมันต้องซูม
กูเคยแกล้งนะตอนเด็กที่แม่งเอากูเอาขี้มาแล้วก็นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วเอาหินหล่นลงไป แล้วเหมือนขี้มาก
คือผมเคยฝันนะว่าอยากจะแบบตดใส่หน้าคนแต่ว่าผมก็ตดใส่หน้าทีมงานไปแล้วไง โอเคเดี๋ยวผมจะทำก้อนสุดท้ายนะซึ่งมัน
ผมเข้าโรงพยาบาลแล้วครั้งหนึ่งครับ
คลิปนี้มันดูจันไรยังไม่รู้อ่ะโอม
พอตดมัน
คือกูไม่น่าถ่ายเลยอ่ะแม่งทุเรศ
ตัดไปตอนแกล้งดีไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว กูขยำขี้ก้อนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแผนแกล้งของเองจะเป็นยังไงจะเอาไปโยนใส่พี่ออมเขา
ไม่มันเปียก
เออใช่
เดี๋ยวไปก็เปียกพื้นเอานี้ดีกว่าเอาแบบ เดินกลับแล้วเข้าห้องน้ำแล้วก็เอาไปปล่อยหน้าประตูเปิดมาเหยียบปุ๊บเรียบร้อย
ไอโอมกูมีแผน อ่ะทุกคนฟังด้วยนะเดี๋ยวผมจะให้โอมี่เอาใส่กระเป๋ากางเกงไป
เฮ้ยมันเปียก เดินถือแบบลับๆนะ
ไม่มีใครเห็น
แต่กูไม่อยากเดินถือเลยว่ะ
เดี๋ยวกูบิดให้เดี๋ยวกูบิดให้
ไม่เอาเลยไหมแม่งดูเปียกๆแบบ
เดี๋ยวกูบิดให้ ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเปียกน้ำเลย
ก็มันโดนน้ำไปแล้วดู
โอเคประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะมึง คือไงมึงจะทำไงอะ
ก็ไม่รู้ดิ คิดมาแค่
คือ บ้านมีช็อกโกแลตปะ
ไม่
ดี
กินได้หมดแล้ว
เสร็จแล้วเราได้ขี้แล้ว
โยโยโย
อ่ะเดี๋ยวกล้องมาอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ตากล้องลองถ่ายลองจับขี้
ไม่เอาเยอะได้ไหมเอาไม่กี่ก้อนได้ไหม
อ่ะลองกำดูทั้งกำเนี้ย
ไม่เอาก้อนเดียวพอ
อ่ะลองหยิบดูสุ่มๆ มันคือขี้ปลอม เฮ้ยจะเอาไปไหนเฮ้ย จะไปล้างทำไมกูสาบิดไว้
ขี้มันหยดยังไง
นี่มาเนี่ย this is a shit เยี่ยมเลยเดี๋ยวผมจะเอาไปแกล้ง จะแกล้งไงเดี๋ยวเราขอปิดก่อนนะ เดี๋ยวเราขอวางแผนกันสักครู่หนึ่งนะครับผมเราได้แผนแกล้งกันแล้วเอาเทน้ำทิ้งไว้ก่อนเราไม่ใช้น้ำ คุณผู้ชมครับผมได้แผนแกล้งแล้วนี่ผมจะแกล้งพี่สาวโอมี่นะครับโดยการที่ผมจะเอาขี้นี่ใส่ลงไปนะครับผมดูซิว่าพี่แกจะทำหน้ายังไงอ่ะเดี๋ยวเอามันมาวางตรงนี้ก่อนนี่ แล้วเสร็จแล้วผมจะเรียงไซส์ขนาดขี้นะครับนี่เป็นขี้ก้อนที่เล็กที่สุดผมจะวางไว้แบบนี้ แล้วก็ขนาดต่อมาเป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะอ่ะ
เหมือนเท่ากันเลยแค่ มันแค่ยาว
นั่นแหละแล้วเสร็จแล้วอันนี้ก็ยาว ยาวขึ้นมา เฮ้ยผมว่าขี้ก้อนเล็กๆผมไว้ข้างล่างสุดดีกว่าแล้วก็ นี่ขี้ก้อนบึ้มๆนะ
ยิ่งนาน
นี่แล้วก็อันนี้ครับผมนี่ แล้วก็ น้องเบิ่มเบิ่มเอ้ยตั้งชื่อไอ้ขี้ ไอโอม จากไรดีวะ ไอโอมมานี่มานี่นี่ อะไรทำอะไร โอ้ยโคตรร้ายไอ้นี่แม่งแกล้งพี่มัน2คลิปแล้วเนี่ยอย่างร้าย
ที่มันเปียกได้เหมือนไงถ้าแห้งมัน
ขี้เปียกนี่ ไอโอมเอาน้ำออกหน่อยมันกูว่ามันเยอะไปหน่อย นี่ โอ้ยขี้ติดมือ นั่นขี้จริงนั่นน่ะ โอ้ยขี้หล่น นี่เราแกล้งกันแบบโจ่งแจ้งกันนะคือแบบเขาได้ยินกันหมดแล้วอ่ะเอ้ยพอแล้วพอแล้วโอเค เดี๋ยวผมจะให้โอมี่เนี่ยถือกล้องอันนี้เข้าไปด้วยนะครับอ่ะ
ถือไปทำไมเดี๋ยวก็รู้กันดิ
reaction เอาเป็นแบบเฮ้ยไอเกิลฝากของมาให้แอบชอบมึงแน่เลยประมาณนั้นน่ะทำเป็นแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว
สอดกล้องใช่ไหม
ไม่ถือไปด้วยแบบ ไอเกิลมันฝากของอะไรมาให้ก็ไม่รู้อ่ะ
เปิดออกมานี่ก็ต้องรีบใส่เลยนะเพราะว่าเผื่อมันอาจจะให้เงินมาหรืออะไรก็ได้ต้องรีบคว้าถ้าคว้าไม่ทันอดได้อะไร
ทำเป็นพูดนะแบบไอ้เกิลฝากของมาให้อ่ะแบบ ว่าอาจจะเป็นของมีค่าต้องเปิดให้ได้เลยอ่ะมันอาจจะชอบมึงก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแบบเหมือนกูชอบเขาแล้วฝากของไปให้อ่ะ reaction เดี๋ยวกูจะยืนรอฟังอยู่หน้าบ้านนะ ไอ้โอมถือดีนะ
ไอ้ก็ฝากของมาให้ อะไรอีกมันใส่ของมาให้อะ วางไว้ดิ บอกว่าถ้าไม่เปิดมันก็จะอดได้ด้วย
ไอโอมกล้องไอโอมกล้องกล้องกล้อง
เปิดฮะ ฮะ
อยู่ในกล้องด้วย
โอ้โหเราขึ้น เดี๋ยวมา ไอ้ก็มันมาของใส่มาให้อ่ะ ปื๊ดไอ้ก็ฝากของมาให้เปิดดิอย่าเอ็ก เปิด ดีแล้วว่ะมันฝากของมาให้เร็ว
โอมมี่เอากล้องมาเดี๋ยวข้าถ่ายแล้วเดี๋ยวให้เองเปิดให้ดูนะ
มายืดอยู่นะยืดอยู่นะ ตัวอะไร ยืดอยู่นะ
เอาดูเราดู โอเคครับจบแล้วถ้าคุณชอบอย่าลืมกดทืบไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม ไป เอาน้องเบิ่มกูคืนมาเพื่อน เอามา น้องเบิ่มเบิ่มโอ้ยหัก ขี้หัก ไอ้โอม ไอ้โอมขี้กูหัก โอเคไปจริงๆเลยครับ